ไหว้
9
มา
ใช่ไหมเกินแล้วเนาะโอเค ดีแล้วครับดีแล้วเนาะเลิกดีแล้วนะครับ สามครั้งครับสับไปครับสามครั้งครับ โอเคสาธุ
เอาคนที่ยังไม่ไหว้ตรงนี้ก็จุดธูปไหว้แล้วปักตรงนี้ต่อเลยครับ
ได้นะครับจะเก็บ บวงสรวงแต่เมื่อเช้าแล้ว
ธูปตรงนี้เท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวไม่ขีดไฟต้องจุด ขีดไฟมีไม่จุดหน่อย ใครยังไม่ไหว้ก็ไหว้ต่อ
ขอเตรียมทองคำคืน ครับ ผมก็ได้
ใครยังไม่ไหว้ก็ไหว้ต่อเลย เฮียยงเดี๋ยวไหว้เลยไหว้แล้วจุดธูปแล้วก็ปัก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 เลยครับ ปักของไหว้เลยเฮีย ธูปไม่พอเดี๋ยวไปธูปอีกไปเอาธูปมาอีกข้างในอ่ะ แล้วธูปในศาลเจ้ามาอีกเลย ก็ขอพรเนี่ยตอนเช้าบวงสรวงแล้วขอพรแล้วเดี๋ยวไหว้จุดธูปเสร็จแล้วเดี๋ยวไหว้ ปักของเลยครับปักของแล้วก็ปัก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 เดี๋ยวไปเอาธูปมาอีกไปเอาธูปมาอีกปักเลยครับปักอะไรก็ปักต่อไปเลยครับ ตอนเช้าก็ปักมาตอนเช้าทำมาแล้วหนหนึ่ง
มาลง ไม่นี่ข้างในอันนี้ไม่ได้ล็อก ต้องอันนี้
ปักเลยครับไหว้เสร็จขอพรเฮงเฮง อย่าข้ามตรงนี้เด้อ มีคนมาธูปยัง เดี๋ยวเอาธูปมาอีกเดี๋ยวเอาธูปมาอีกครับปักไปก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะแล้วก็มาทำหน้าแล้วก็กางมืออย่างนี้แล้วขอพร อากงไต่เสีย
เสียบก่อน
เสียบไปก่อนเสียบก่อนเลยเสียบทุกอันใหญ่ไหนไม่เสียบมาเสียบไปเลย เดี๋ยวเอาธูปมาอีก
หยิบเลยโจ้ไม่ต้องนับ
ไม่ต้องนับเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปขอมาอีกแล้วหลังจากนั้นไหว้เสร็จ แบมืออย่างนี้ขอพรท่านเพราะอากงไต่เสียเอาก้อนทองมาให้ แล้วก็ใส่หัวเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเอาธูปมาอีกก็ได้ครับ เสียบไปเลย วันนี้มาเยอะ กรุงเทพสายนรกก็มาหมด
หิว เสียบกล้วยบ้าง
เสียบกล้วยเสียบอะไรก็ได้
นู่นแม่
มาแล้วโอ้โหมาแล้ว มาแล้วครับมาครับทูบตามสบาย ใครไม่พอก็เอาตรงนี้อีกตรงนี้ก็มีเนาะยังไม่หมดเลย ใครไม่ไหว้ก็ไหว้ต่อ ไม่พอก็เอานี่เลยครับ แล้วก็ไหว้เสร็จเนี่ยแล้วก็ข้างหน้าเอ้าจะใครจะจุดอะไรจุดต่อเลยครับธูปมาแล้ว แล้วก็แบมือขอพรท่าน ขอความร่ำรวยขอสุขภาพขอทุกอย่าง ธูปไม่พอปักใหม่อีกเลยธูปมาแล้ว เช้านี้ทำพิธีแล้ว ธูปไม่พอปักอีกเลยปักไหนก็ปักแล้วก็ แบมือขอพรขอเงินขอทองขอสุขภาพ ขอเงินขอทองขอสุขภาพขอเรื่องอะไรต่างขอเลย ส้มแล้วม้าไปไหนอ๋ออยู่นี่เหรอ มันแค่นี้เดี๋ยวมันต้องทุบทิ้งหมดตรงนี้เลยครับ คือซื้อที่เนี่ย800,000 บาทคือซื้อแค่ตรงนี้แหละตรงเนี้ย ข้างแบบไหน ต้องรื้อตรงนี้ทิ้งไงรื้อตรงนี้ทิ้งหมดเลย แล้วมันก็จะเหลือที่แค่ ตรงนี้กว้างอยู่ประมาณ 13 เมตร ตรงนี้มัน ก็มัน8 เมตร13 เมตรแล้วก็ยาวแล้วข้างหน้าจะเป็นที่โล่งหมดเลยนะข้างหน้าเป็นตึก ไม่ของเราตรงนั้นแหละ ตรงเนี้ยที่เห็น
ใหญ่
ของเขาจะสร้างตรงนี้
ที่เราไปอยู่เมื่อกี้มันเล็ก เราจะสร้างเป็นโรงเจ
ไม่สร้างเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมา ชั้นใต้ดินชั้น 1ชั้น 2ชั้น 3มันเป็นตึกมันเป็นที่ชั้นใต้ดินด้วย ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นโล่งหมดเลย ไม่หรอกครับหลายคนช่วยกัน เอาเฮียไปถอดเสื้อตรงนั้นได้เลยครับ เดี๋ยวไปขอพรตรงนั้นได้เลยครับ
ไม่
เป็นเคล็ดลับความร่ำรวย สบายใจ